สี่คนเองนะ
ใส่แล้วใช่ปะใส่ยัง
ไอ้เหี้ยมึง
เดี๋ยวเหี้ยเลย
หูดับแน่เลย
ลาเต้สวย
นี่ไงกูให้ไม้เดียว
อุ้ย สวยเง่า สวย
ไอ้เหี้ยตีไปโคตรเยอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยผู้หญิงแตก
มันคงร้องอ่ะไอ้เหี้ยไม้เดียว
โอเค
ล่วง ลุยหนึ่ง
เรียบร้อยโนวาของ ที่สั่งไว้เขากวางยี่สิบได้ครบแล้ว
เอ๊ะ
ได้เขากวางมายี่สิบสี่
ไอ้เหี้ย
ล่วงอีกหนึ่ง
ใครมันหลอนเหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบแตกนะว่า
ล่วง
เฮ้ยโนว่าเรื่องผมเหลือสองเทรดเอง
เออมาโดนอีกแล้วโดนอีกไหมนึง
โนว่าเดี๋ยวผมเทรดเองเดี๋ยวผมเทรดเอง
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.